เมื่อสาวน้อยคนหนึ่งเธอเนี่ยถูกคำสาปลึกลับให้ทุกครั้งที่เธอโกรธเธอเนี่ยจะต้องกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด ก่อนสวัสดีเพื่อนๆชาว Toon Minds ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของพวกเราอีกเช่นเคย และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักสิบเก้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังเรื่องแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Turning Red กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นขึ้นที่เมลินลีเด็กหญิงวัยสิบสามปีผู้ที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ซึ่งเธอเนี่ยก็เติบโตมาในครอบครัวที่มีกฎว่าพ่อแม่เนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่ที่ให้ชีวิตซึ่งควรตอบแทนด้วยการทำตามทุกอย่างที่พ่อแม่ขอ ทำให้หลายคนเนี่ยก็เลยเตือนว่าเธอระวังการเคารพพ่อแม่มากเกินไปอาจจะทำให้เธอลืมเคารพความเป็นตัวเองแต่เมย์เนี่ยก็ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นปัญหาสำหรับเธอเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นตัวของตัวเองและก็ทำทุกอย่างที่เธออยากทำ ซึ่งเมย์เนี่ยก็มีเพื่อนสนิทด้วยกันสามคนได้แก่มิเลียมปรีดาและก็แอบบี้ โดยที่ตัวของเมย์นั้นเธอเนี่ยก็ใช้ชีวิตเป็นทั้งเด็กเรียนและก็เด็กกิจกรรมในเวลาเดียวกัน และพอตกเย็นหลังเลิกเรียนเพื่อนของเมย์เนี่ยก็พาเมย์ไปเฝ้าดูหนุ่มหล่อพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีนามว่าเดวอน แต่เมย์เนี่ยก็อาจจะไม่ชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่นักจนเตือนเพื่อนๆให้รู้ถึงความหล่อเหลาที่แท้จริงอย่างหนุ่มๆวงโฟร์ทาวที่เธอและเพื่อนๆเนี่ยคลั่งไคล้ ก่อนที่เธอเนี่ยจะขอตัวกลับบ้าน แม้ว่าเพื่อนของเธอเนี่ยจะชวนเธอไปร้องคาราโอเกะด้วยกันแต่เธอเนี่ยก็ต้องกลับไปทำความสะอาด ทำให้เธอเนี่ยก็เลยรีบขึ้นรถก่อนจะตรงกลับไปที่บ้าน และแม้ว่าเธอจะกลับบ้านมาช้าเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นแต่แม่ของเธอเนี่ยก็แสดงอาการเป็นห่วงเธอมาก ทำให้เมย์หรือว่าเหมยเมยเธอเนี่ยก็ยอมรับว่าในบางครั้งเธอเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามใจตัวเองไปซะทุกอย่างเพราะว่าเธอเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและถึงแม้ว่าเธอจะมีสไตล์เป็นของตัวเองแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าสไตล์บางอย่างของเธอก็ได้รับมาจากแม่เช่นกัน โดยที่บ้านของเมย์นั้นเธอเนี่ยก็มีศาลเจ้าของบรรพบุรุษที่พวกเธอเนี่ยดูแลสืบทอดกันมา โดยทุกเย็นแม่และเมย์เนี่ยจะมาจุดธูปไหว้ท่านซันยีเทพเจ้าผู้พิทักษ์แพนด้าแดงที่แม่ของเมย์เนี่ยเชื่อว่าท่านจะคอยปกป้องและนำทางทุกคน โดยหลังจากที่บูชาซันยีเรียบร้อยแล้วสองแม่ลูกเนี่ยก็เริ่มทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆของศาลเจ้าเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม โดยเมย์และแม่เนี่ยก็จะทำหน้าที่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับศาลเจ้าแห่งนี้ โดยพวกเขาเนี่ยก็เชื่อว่าใครก็ตามที่มากราบไหว้ท่านซันยีท่านเนี่ยจะมอบโชคความร่ำรวยและก็ความเจริญรุ่งเรืองให้ โดยหลังจากเสร็จงานแล้วทั้งสองเนี่ยก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน ซึ่งระหว่างรออาหารเย็นอยู่นั้นโทรทัศน์ที่แม่ของเด็กหญิงกำลังดูอยู่ก็ได้ฉายคอนเสิร์ตของวงโฟร์ทาว ทำให้เมย์เนี่ยก็เลยอดทนเก็บความชอบเอาไว้ในใจด้วยกลัวว่าจะทำให้แม่ของเธอรู้สึกผิดหวังพอเมื่อเธอพูดถึงศิลปินแม่ของเธอเนี่ยก็มีท่าทีไม่ค่อยชอบใจนักและแม่เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าเพื่อนของเธอที่ชอบวงนี้เนี่ยดูแปลกคน และหลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาทบทวนบทเรียนในตอนกลางคืน เมย์เนี่ยก็ดันเผลอวาดรูปเดวอนขึ้นมา แม้ในทีแรกเธอเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเพื่อนของเธอที่กรี๊ดหนุ่มซูเปอร์คนนี้มากนัก แต่ในตอนนี้เธอเนี่ยกลับวาดรูปเขาออกมาและก็ออกอาการเขินเสียเองจนเธอเนี่ยต้องแอบเอาสมุดลงไปวาดรูปที่ใต้เตียง ซึ่งขณะเดียวกันแม่ของเด็กหญิงเนี่ยก็เข้ามาเสิร์ฟขนมให้เธอถึงในห้องทำให้เมย์เนี่ยก็เลยรีบซ่อนสมุดเอาไว้ แต่แม่ของเธอเนี่ยก็ดันเห็นสมุดของเธออยู่ดีและทันทีที่แม่ของเธอเห็นรูปที่เธอวาดแม่เนี่ยก็คิดไปไกลมากจนพาเธอตรงไปหาพ่อหนุ่มเดวอนถึงซูเปอร์และเธอเนี่ยก็เข้าไปโวยวายใส่เดวอน และเมื่อเห็นว่าฝ่ายชายทำท่าทีมึนงงแม่ของเมย์เนี่ยก็โชว์รูปวาดทั้งหมดให้เขาดู ทำให้ตอนนี้เมย์เนี่ยก็กลายเป็นตัวตลกของทุกคนที่ซูเปอร์ แต่เธอเนี่ยก็ยังไม่กล้าเล่าความจริงให้แม่ฟังและก็ได้แต่โทษตัวเองที่เธอเนี่ยทำอะไรแบบนี้ลงไป ทำให้ในคืนนั้นเด็กหญิงเนี่ยก็เข้านอนด้วยความรู้สึกหลากหลายเธอเนี่ยฝันร้ายถึงบรรดาสัตว์และก็ท่านซันยี จนเธอเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและทันทีที่เมย์ส่องกระจกเธอเนี่ยก็ต้องตกใจจนต้องส่งเสียงกรี๊ดออกมาเพราะร่างกายของเธอในตอนนี้มันเนี่ยได้กลายเป็นแพนด้าแดงไปเสียแล้ว และเมื่อผู้เป็นแม่ได้ยินเสียงร้องของลูกดังมาจากในห้องน้ำก็คิดไปเองว่าลูกเนี่ยกำลังมีประจำเดือนทำให้เธอเนี่ยก็เลยปลอบลูกสาวพร้อมกับลุกขึ้นมาเตรียมผ้าอนามัยไว้ให้ลูก แต่เมย์เนี่ยก็พยายามบอกแม่ว่าเธอไม่เป็นไรแต่แม่เนี่ยก็ยืนยันที่จะเข้าไปพูดคุยและก็เปิดม่านอาบน้ำเพื่อดูเธออยู่ดี แต่โชคดีที่ตอนนั้นพ่อของเธอเนี่ยทำไฟไหม้ขึ้นมาในครัวเสียก่อนเมย์เนี่ยก็เลยรอดจากแม่มาได้ ซึ่งเด็กหญิงเนี่ยก็หนีมาซ่อนตัวในห้องก่อนจะลองตั้งสติเพื่อหาวิธีกลับคืนร่างเดิมของตัวเอง ซึ่งการที่เธอใจเย็นลงก็ทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยเริ่มหดเล็กลงแล้วก็กลับคืนร่างปกติของเธอได้ แต่ทว่าสีผมของเธอนั้นมันเนี่ยก็ยังคงไม่กลับคืนทำให้วันนี้เมย์เนี่ยก็เลยต้องสวมหมวกมาโรงเรียน และพอเป็นแบบนั้นแก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าวันนี้เนี่ยเมย์ดูไม่ร่าเริงเท่าที่ควรอีกทั้งพวกเธอเนี่ยก็ยังเห็นภาพวาดของเธอที่ไทเลอร์เด็กชายจอมป่วนถ่ายเอกสารมาแปะไว้ทั่วโรงเรียนพร้อมล้อเลียนเมย์ถึงเหตุการณ์ที่แม่เธอไปโวยวายที่ซูเปอร์ ทำให้เมย์เนี่ยก็เลยรู้สึกโกรธมากที่ไทเลอร์เนี่ยล้อเลียนเธอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้สึกโกรธร่างกายของเธอเนี่ยก็จะแปรเปลี่ยนเป็นแพนด้าแดง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยต้องพยายามปกปิดมันไว้ โดยท่าทีประหลาดของเมย์ก็ทำให้มิเลียเนี่ยเป็นห่วงเธอมาก ซึ่งเมย์เนี่ยก็ได้แต่บอกเพื่อนไปว่าเธอเนี่ยไม่เป็นอะไร และขณะเดียวกันเมย์เนี่ยก็สังเกตที่ด้านนอกแม่ของเธอเนี่ยมาแอบมองเธออยู่โดยผู้เป็นแม่เนี่ยก็กังวลว่าลูกสาวจะเป็นประจำเดือนก็เลยเอาผ้าอนามัยมาให้เธอถึงที่โรงเรียน และมันเนี่ยก็สร้างความอับอายให้เมย์เป็นอย่างมากเมื่อเพื่อนทุกคนในห้องรู้ทำให้เธอเนี่ยก็เลยโกรธมากจนเธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ก่อนจะกลายร่างเป็นแพนด้าแดง และพอเป็นแบบนั้นเมย์เนี่ยก็เลยรีบมาหลบจากสายตาของทุกคนในห้องน้ำโรงเรียนแต่ในห้องน้ำเนี่ยกลับมีเด็กหญิงอีกคนอยู่ทำให้เธอเนี่ยก็เลยต้องวิ่งหนีออกมา และเมื่อออกมาจากห้องน้ำเธอเนี่ยก็ได้เจอกับแม่ของตัวเอง โดยแม่ของเมย์เนี่ยก็ตกใจมากที่เห็นว่าลูกกลายเป็นแพนด้าแดง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยตามลูกวิ่งออกมาด้วย และเมื่อกลับมาถึงที่บ้านผู้เป็นแม่เนี่ยก็พบว่าข้าวของภายในบ้านกระจัดกระจายไปทั่ว และเสียงเมย์ร้องไห้เนี่ยก็ดังออกมาจากในห้อง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยพยายามปลอบใจลูกสาวว่ามันเนี่ยจะไม่เป็นไร แต่ไม่นานนักผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เข้ามาดูอาการลูกสาวพร้อมคำพูดที่ทำให้เมย์ติดใจอยู่ไม่น้อยว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นแล้วหรอ และพอได้ยินแบบนั้นเมย์เนี่ยก็เลยคาดคั้นเอาคำตอบจากพ่อและแม่ ทำให้ผู้เป็นแม่เนี่ยก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้เธอฟัง โดยแม่เนี่ยก็ตรงไปหยิบกล่องบันทึกที่มันเนี่ยซ่อนอยู่หลังรูปภาพของท่านซันยีออกมา พร้อมเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาสงครามผู้ชายเนี่ยจะต้องออกเดินทางไปรบ ทำให้ซันยีเนี่ยก็เลยเกิดความทุกข์ใจคิดอยากจะปกป้องลูกของตัวเอง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจขอพรจากเทพเจ้าในคืนวันพระจันทร์สีเลือดให้ท่านเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์วิเศษ โดยซันยีเนี่ยก็ใช้พลังที่ได้รับมาปกป้องลูกสาวและหมู่บ้านจนพวกเขาได้รับความปลอดภัย และพลังนี้ของท่านซันยีก็ได้ถูกส่งต่อให้ลูกสาวซึ่งมันเนี่ยก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และพอฟังเรื่องราวทั้งหมดเมย์เนี่ยก็รู้สึกโกรธมากเธอเนี่ยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่พรแต่มันเนี่ยเป็นคำสาป ทำให้เธอเนี่ยก็เลยอาละวาดทำลายแท่นบูชาจนแม่ของเธอเนี่ยต้องบอกให้เธอใจเย็นเพราะมันเนี่ยมีทางรักษาอยู่ และทางรักษาที่ว่านั่นก็คือเมื่อถึงคืนวันพระจันทร์สีเลือดอีกครั้งเมย์เนี่ยจะต้องเข้าพิธีปิดผนึกร่างแพนด้าแดงและเธอเนี่ยก็จะหายกลับมาเป็นคนปกติ แต่ถ้าเมย์เนี่ยปล่อยให้ตัวเองโมโหกลายร่างเป็นแพนด้าแดงมากเท่าไหร่การทำพิธีเนี่ยก็จะยากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเธอเนี่ยก็มีเวลาอีกหนึ่งเดือนสำหรับการเข้าพิธีนี้ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวของเธอ และต่อจากนั้นพอถึงในเช้าวันต่อมาในวันนี้แก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็มาหาเมย์ที่บ้านเพราะสงสัยว่าทำไมเพื่อนถึงไม่ยอมไปโรงเรียน โดยเมย์เนี่ยก็ไม่กล้าออกมาเจอเพื่อนๆแต่เมื่อแอบบี้พูดถึงคอนเสิร์ตของวงโฟร์ทาวเมย์เนี่ยก็อดใจไม่ได้ที่จะโผล่ออกมาให้ทุกคนเห็น ทำให้เพื่อนทั้งสามเนี่ยก็เลยตกใจมากที่เห็นเมย์ในร่างแพนด้าแดง ซึ่งเป็นเพื่อนของเธอเนี่ยก็ชอบมากที่เธอเนี่ยอยู่ในร่างนี้ ทำให้เมย์เนี่ยก็เลยอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของเธอฟังด้วยความอัดอั้น โดยเพื่อนๆเนี่ยก็เลยพยายามปลอบใจให้เธอหยุดร้องและบอกว่าพวกเธอเนี่ยจะอยู่ข้างเมย์เองโดยทั้งหมดเนี่ยก็พากันเต้นทำให้เมย์เนี่ยก็เลยรู้สึกผ่อนคลายลง ซึ่งหลังจากเพื่อนๆมาเมย์เนี่ยก็เข้ามาขออนุญาตแม่ไปดูคอนเสิร์ต โดยเธอเนี่ยก็บอกกับผู้เป็นแม่ว่าเธอเนี่ยหาวิธีระงับอารมณ์ไม่ให้แปลงร่างได้แล้วทำให้แม่เนี่ยก็เลยขอทดสอบอารมณ์ของเธอซึ่งเมย์เนี่ยก็ทำมันออกมาได้ดีตามที่พูดจริงๆแต่ผู้เป็นแม่เนี่ยก็ยังไม่อนุญาตให้เธอไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอีกทั้งยังกำชับแม่เธอมาขออีกเด็ดขาด และพอแบบนั้นทำให้ในวันต่อมาเมย์เนี่ยก็เลยเก็บความอัดอั้นตันใจมาระบายกับเพื่อนๆของเธอและเธอเนี่ยก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมทำตามที่แม่บอก ทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยช่วยคิดหาทางเก็บเงินเพื่อไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตโดยแอบบี้เนี่ยก็เสนอให้เมย์แปลงร่างเป็นแพนด้าเผื่อว่าเธอเนี่ยจะคิดอะไรออก แต่ทว่าระหว่างนั้นก็ดันมีคนเข้ามาเห็นเมย์ในร่างแพนด้าแดงและมันเนี่ยก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากเพราะเหล่าเด็กๆเนี่ยคลั่งไคล้ในแพนด้าแดงและพวกเธอเนี่ยก็พร้อมใจกันจ่ายเงินเพื่อให้เมย์แปลงร่าง และเมื่อรู้ว่าร่างแพนด้าแดงสามารถหาเงินได้แล้ว เมย์เนี่ยก็จัดการเปิดโชว์แพนด้าแดงก่อนจะเก็บเงินผู้ชมเพื่อจะสมทบทุนไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตของเธอ และไม่เพียงเท่านั้นแก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็ยังสร้างของเกี่ยวกับแพนด้าแดงออกมาขายอีกด้วย โดยเมย์เนี่ยก็โกหกผู้เป็นแม่ว่าเธอเนี่ยใช้เวลาเหล่านี้ไปกับการติวหนังสือ และพอแบบนั้นทำให้แก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำจากการโชว์แพนด้าแดง แต่แล้วในวันหนึ่งไทเลอร์เนี่ยก็เข้ามาขู่เมย์ว่าเขาเนี่ยจะเอาเรื่องที่เธอโชว์แพนด้าไปฟ้องแม่ของเธอ โดยเขาเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้เมย์ไปโชว์ตัวแพนด้าที่งานวันเกิดของเขาแลกกับการที่เขาเนี่ยจะไม่ฟ้องแม่ของเธอ ซึ่งเมย์ที่ได้ฟังดังนั้นเธอเนี่ยก็รับข้อเสนอของไทเลอร์โดยแลกกับจำนวนเงินสองร้อยดอลลาร์ ซึ่งไทเลอร์เนี่ยก็ตอบตกลง แต่ทว่าหลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาจัดงานวันเกิดของไทเลอร์เมย์เนี่ยก็กลับถูกลุมล้อมจากคุณยายและเหล่าป้าๆของเธอที่เดินทางมาเพื่อช่วยทำพิธี โดยพวกเขาเนี่ยก็ดูไม่ค่อยเชื่อว่าเมย์เนี่ยจะสามารถควบคุมพลังได้ในวัยเท่านี้ ทำให้เมย์เนี่ยก็เลยพยายามขอปลีกตัวออกมาจากญาติของเธอโดยอ้างว่าเธอเนี่ยจะไปนอนพักผ่อน ซึ่งหลังจากลอดสายตาของทุกคนมาได้แล้วเธอเนี่ยก็จัดการเอาตุ๊กตาจัดฉากห่มผ้าห่มให้มันในเหมือนร่างของเธอกำลังนอนอยู่ก่อนที่เธอเนี่ยจะหนีออกมายังงานปาร์ตี้วันเกิดของไทเลอร์ แต่ทว่าเมื่อเมย์มาถึงเธอเนี่ยก็กลับไม่อยากจะแปลงร่างเป็นแพนด้าแดงแล้วเพราะว่ากลัวจะส่งผลกับพิธีของเธอ โดยแก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็ไม่อยากให้เธอฝืนทำให้พวกเธอเนี่ยก็เลยบอกกับเมย์ว่าหากไม่ได้ไปคอนเสิร์ตเนี่ยก็คงไม่เป็นไร แต่เมย์ที่เห็นท่าทางเศร้าๆของเพื่อนเธอเนี่ยก็ไม่อาจทนได้ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจแปลงร่างเป็นแพนด้าก่อนจะเข้าไปสนุกในงาน และในเวลาเดียวกันอีกที่ทางด้านหนึ่งที่บ้านของเมย์ แม่ของเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาเฝ้าดูลูกสาวที่กำลังนอนแต่เธอเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าหน้าต่างของลูกเนี่ยถูกเปิดอยู่ และด้วยความเป็นห่วงก็ทำให้เธอเนี่ยก็เลยเดินเข้ามาปิดหน้าต่างให้ลูก แต่แล้วผู้เป็นแม่เนี่ยก็บังเอิญเห็นของที่ลูกซ่อนไว้ใต้เตียงทำให้เธอเนี่ยก็รู้ในทันทีว่าลูกสาวเนี่ยกำลังโกหก ซึ่งทางด้านของเมย์เองเธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าตอนนี้แม่ของเธอเนี่ยจับได้แล้ว โดยเธอเนี่ยก็กำลังดีใจที่ความฝันของเธอและเพื่อนเนี่ยกำลังจะกลายเป็นความจริง แต่ทว่าจู่ๆในตอนนั้นเสียงหนุ่มๆวงโฟร์ทาวก็ได้ดังออกมาจากวิทยุโปรโมทคอนเสิร์ตของพวกเขาที่มันเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ พอเมย์ได้ยินเนี่ยก็ชะงักทันทีเพราะมันเนี่ยตรงกับวันพระจันทร์สีเลือดที่เธอเนี่ยจะต้องทำพิธี โดยในตอนแรกเธอเนี่ยก็เข้าใจว่ามันเป็นวันอื่นจากคำบอกเล่าของแอบบี้ และพอได้ยินมาแบบนั้นเมย์เนี่ยก็เลยโกรธมากที่เหมือนฝันของเธอเนี่ยกำลังพังลงต่อหน้าต่อตา ทำให้เธอเนี่ยก็เลยกลายร่างเป็นแพนด้าแดงอย่างที่เธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ อีกทางด้านล่างไทเลอร์กับพวกเนี่ยก็เข้ามากวนเธอด้วยการบอกให้เธอลงมาให้เขาขี่ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่จ่ายเงินให้เธอ และเขาเนี่ยก็ยังไล่ให้เธอไปหาแม่ของเธออีกด้วย พอเมย์ที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็โกรธมากทำให้เธอเนี่ยก็เลยกระโจนใส่ไทเลอร์ทันทีทำให้ทุกคนในงานเนี่ยก็เลยมองว่าเธอเป็นสัตว์ที่ดุร้าย โดยมันเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่ของเธอเนี่ยก็เข้ามาตามเธอพอดีทำให้พ่อแม่ของไทเลอร์เนี่ยก็เลยรีบตรงเข้ามาต่อว่าแม่ของเมย์ ซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ก้มหน้าและก็ขอโทษพ่อแม่ของเด็กชายไป โดยหลังจากที่พ่อแม่ของไทเลอร์พาไทเลอร์ออกไปแล้วแม่ของเมย์เนี่ยก็ตรงเข้ามาต่อว่าแก๊งเพื่อนสาวของลูก โดยเธอเนี่ยก็โทษว่าเด็กทั้งสามหลอกใช้ลูกเธอและก็เป็นตัวปัญหาทำให้เมย์มีความคิดแบบนี้ ซึ่งตัวของเมย์เองเนี่ยก็แต่เงียบและไม่พูดอะไรออกมาทำให้เพื่อนทั้งสามเนี่ยก็เลยโกรธเธอมากที่เมย์เนี่ยทำเหมือนโยนความผิดทั้งหมดให้กับพวกเธอ โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นพอถึงในวันถัดมาแก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็เดินทางไปซื้อตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ตกันแค่สามคนด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยดีนัก ส่วนทางด้านของเมย์เธอเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการทำพิธี โดยคุณยายเนี่ยก็กำลังบอกกับหลานสาวว่าหลานเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกับผู้หญิงทุกคนบนโต๊ะอาหารนี้ และหลานเนี่ยก็ต้องขับไล่สัตว์ร้ายออกไปเพื่อจะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ซึ่งในเวลาต่อมาพ่อของเมย์เนี่ยก็บังเอิญเข้าไปพบกับกล้องวิดีโอที่ลูกสาวในบันทึกตอนที่เมย์กำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆในร่างแพนด้าแดง ทำให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เลยเข้ามาคุยกับลูกสาวและบอกกับเธอว่าคนเราเนี่ยก็มีทั้งด้านที่ดีและไม่ดีเราเนี่ยแค่ต้องอยู่กับมันให้ได้โดยพ่อเองเนี่ยก็มองว่าด้านในวิดีโอที่ถูกอัดไว้ของลูกมันเนี่ยก็เป็นด้านที่ตัวเขารู้สึกมีความสุขไปกับมันเช่นกัน และหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานนักในที่สุดเวลาของการทำพิธีเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว โดยเมย์เนี่ยก็มีหน้าที่ต้องทำตามคำแนะนำซึ่งเธอเนี่ยก็ห้ามออกจากวงกลมที่ถูกขีดเอาไว้เพราะมันเนี่ยเปรียบเสมือนประตูของอาณาจักรแห่งดวงดาว แล้วมาถึงเวลาทุกคนเนี่ยก็พร้อมใจกันเริ่มทำพิธีให้เมย์ด้วยการร่วมกันร้องเพลง ซึ่งเมย์เนี่ยก็จะใช้เสียงนั้นนำทางไปสู่ประตู และแล้วเมย์เนี่ยก็ได้เข้าไปสู่อีกมิติหนึ่ง ก่อนที่เธอจะได้พบกับท่านซันยีที่เปิดทางให้ ซึ่งด้านในที่แห่งนี้ก็ได้มีร่างของแพนด้าแดงรออยู่ก่อนแล้ว ทำให้เด็กหญิงเนี่ยก็ต้องใช้แรงกายและแรงใจในการเอาชนะและไล่แพนด้าแดงไปให้พ้นตัว ซึ่งระหว่างนั้นเองภาพความทรงจำของเธอที่เกิดขึ้นจากร่างแพนด้าแดงเนี่ยก็ปรากฏขึ้น โดยเมย์เนี่ยก็คิดว่ามันล้วนเป็นความทรงจำที่ดีจึงคิดจะเก็บเจ้าแพนด้าแดงเอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยก็สร้างความงงงวยให้กับทุกคนในพิธี ทำให้แม่เนี่ยก็เลยรีบเข้ามาปลอบใจลูกสาวและก็บอกว่ามันเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้ แต่ทว่าเมย์เนี่ยก็บอกความต้องการของเธอเองว่าเธอเนี่ยต้องการจะเก็บเจ้าแพนด้าไว้ และตอนนี้เธอเนี่ยก็ต้องการจะไปดูคอนเสิร์ตก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบวิ่งหนีออกไป และพอแบบนั้นทำให้ผู้เป็นแม่เนี่ยก็เลยโกรธมากที่ลูกเลือกจะทำแบบนี้ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยกลายร่างเป็นแพนด้าแดงขนาดใหญ่ก็จะตามลูกไป ซึ่งเมย์เนี่ยก็ตรงเข้าไปหาเพื่อนของเธอที่งานคอนเสิร์ตโดยเธอเนี่ยก็กล่าวขอโทษเพื่อนทั้งสาม ทำให้แก๊งเพื่อนสาวที่ได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็ให้อภัยก่อนที่พวกเธอเนี่ยจะดูคอนเสิร์ตด้วยกันอย่างเมามัน แต่ทว่าในระหว่างที่เมย์เนี่ยกำลังจะเข้าใกล้เมนของเธอแม่ของเธอในร่างแพนด้ายักษ์เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้น ทำให้ทุกคนในงานเนี่ยก็ต่างพากันวิ่งหนี ซึ่งเมย์เองเนี่ยก็วิ่งมาเจอพ่อและป้าของเธอทำให้ทั้งหมดเนี่ยก็เลยวางแผนจะช่วยให้แม่กลับคืนสู่ร่างเดิม ก่อนที่ทางด้านของเมย์เธอเนี่ยก็จะถูกแม่จับตัวไป โดยแม่เนี่ยก็ประกาศกร้าวต่อหน้าลูกสาว ว่าเธอเนี่ยจะทำลายงานนี้ทิ้ง และพอได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เมย์เนี่ยโกรธมาก เธอเนี่ยก็เลยกลายร่างเป็นแพนด้าแดงก่อนจะจัดการงับเข้าที่มือของแม่ พร้อมทั้งที่เธอเนี่ยก็พรั่งพรูความจริงทั้งหมดที่เธอเก็บไว้ในใจ ก่อนจะเต้นส่ายก้นโชว์ให้แม่ดู ซึ่งขณะนั้นเอง คุณยายเนี่ยก็เริ่มสั่งการให้ทุกคนเข้าประจำที่ ซึ่งพ่อของเมย์เนี่ยก็รับหน้าที่ในการสร้างวงกลม โดยตัวของเมย์เอง เธอเนี่ยก็เต้นเป็นเหยื่อล่อแม่อยู่ และเธอเนี่ยก็ได้พุ่งชนแม่ จนแม่ของเธอเนี่ยล้มลงไป ทำให้ในจังหวะนั้น ป้าทุกคนเนี่ยก็ขอพลังจากท่านซันยี ก่อนจะแปลงร่างเป็นแพนด้าแดง เพื่อจะลากร่างของแม่เข้าไปในวงกลมที่พ่อสร้างไว้ และพอวงโฟทาวที่เห็นดังนั้น พวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันร้องเพลงเพื่อส่งพลังขึ้นไปบนฟ้า ทำให้พิธีเนี่ยก็เลยเริ่มต้นขึ้นอีกรอบ และเมย์เนี่ยก็ได้กลับเข้าไปยังอีกมิติ ซึ่งในครั้งนี้เธอเนี่ยก็ได้เจอกับแม่ในวัยรุ่น ที่แม่เนี่ยกำลังนั่งร้องไห้น้อยใจคุณยายเพราะเธอเนี่ยรู้สึกว่าไม่ดีพอสำหรับแม่ของเธอ ทำให้เมย์เนี่ยก็เลยเข้าไปปลอบใจแม่ของเธอ ก่อนจะพาแม่ออกมา ซึ่งคุณยายเนี่ยก็สั่งให้ทุกคนเดินออกจากมิติไปทีละคน โดยพวกเขาเนี่ยก็ยอมรับการตัดสินใจของเมย์ที่เธอเนี่ยเลือกจะเก็บแพนด้าแดงเอาไว้ ซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยก็เอ่ยปากขอโทษลูกสาว ก่อนจะบอกให้เธอเนี่ยเลิกกดดันตัวเอง และเมื่อทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจกันดีแล้ว ตัวของเมย์เนี่ยก็ได้เจอกับท่านซันยีอีกรอบ ซึ่งท่านซันยีเนี่ยก็พาเมย์ออกมาส่งยังโลกมนุษย์ ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เธอเลือก มันเนี่ยจะนำความโชคดีมาให้กับเธอ ก่อนที่หนังเรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่องแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Turning Red โดยหลังจากที่ผมดูแอนิเมชันเรื่องนี้จบ ผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเนี่ยยิ้มทั้งเรื่อง โดยตัวหนังเนี่ยก็น่ารักสีสันสดใส และมันเนี่ยก็ feel อบอุ่นมาก โดยเฉพาะประเด็นแม่ลูกที่หลายคนดูแล้วต้องแอบสะกิดใจแน่นอน ถึงตัวหนังเนี่ยจะมีความกาววุ่นๆอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือหนัง feel good ที่มันดูแล้วสบายใจสุดๆไปเลย และสำหรับเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบ เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ หกจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราชาว Toon Minds จะเอาแอนิเมชันเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆชาว Toon Minds กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราสำหรับวันนี้พวกเราเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ